สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดและกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะครับของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิกตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว ไพ่พลังงานเนี้เป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับสิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่พลังงาน10ใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่ขอดูพลังงานพื้นดวงชะตา10ใบเป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสนะครับ ไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของ10ดาบความผิดหวังความเสียใจความเหนื่อยกับความพยายามที่ทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าสิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บคือความผิดหวังคือความเศร้าคือความเสียใจเป็นไพ่พลังงานความน้อยใจกับความรู้สึกที่ผ่านมาการหันมองย้อนไปในอดีตที่ผ่านมานะมีไพ่พลังงานของความเข้มแข็งในตัวของคุณเอง Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเป็นพลังงานของราชินีแห่งความมั่นคงราชินีแห่งความมั่งคั่งมีไพ่พลังงานแห่งการโฟกัสถึงเรื่องความสุขที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณความมีเสน่ห์ความโดดเด่นความนิ่งในบัลลังก์นะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเป็น6ไม้เท้าเป็นโอกาสเส้นทางเดินแห่งชัยชนะของคุณการถือธงของคุณสู่เป้าหมายสิ่งใหม่ๆของคุณแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยราชินีแห่งสายน้ำเป็นคนที่ดูแลใครแล้วเอาใจใส่ใครแล้วคุณดูแลเต็มที่คุณห่วงใยเต็มที่เป็นคนที่คอยห่วงใยกับคนที่คุณดูแลและคอยเอาใจใส่นะครับเป็นพลังงานการลังเลการตัดสินใจการรักพี่เสียดายน้องก็ได้นะมีพลังงานการที่มีคนที่ยังลังเลในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมหรือคนทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้นะครับมีไพ่พลังงานของ King of Swords ราชาถือดาบราชาแห่งสายลมนะเป็นพลังงานการอุปสรรคที่ผ่านมาก็เหมือนอุปสรรคที่พัดผ่านไปแล้วเหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้วท่านมีพลังงานของ King ถือดาบเนี่ยคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะผ่านกับปัญหาผ่านกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวที่ คุณเข้มแข็งกับตัวของเราเองแล้วก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานความอึดอัดความกดดันกับปัญหาต่างๆที่เข้ามานะมีไพ่พลังงานของ The Moon ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความคิดถึงกับสิ่งเก่าๆคิดถึงกับคนเก่าๆของคุณก็ได้นะยังมีพลังงานความ ที่คิดถึงกับคนเก่าๆอยู่นะครับมีไพ่พลังงานของ ของ Judgment เป็นไพ่ของการตื่นรู้ผลแห่งการกระทำผลวิบากกรรมใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้น เป็นพลังงานแห่งการปลดปล่อยกับพลังงานกับความรู้สึกต่างๆของคุณไปแล้วนะเป็นพลังงานแห่งการปลดปล่อยกับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจกับความเป็นอิสระในตัวของตัวเองนะครับมีไพ่พลังงานแห่งการที่ การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนความปรารถนาให้เป็นจริง ด้วยการที่คุณลงมือทำนะเป็นไพ่พลังงานแห่งการที่ เราอาจที่จะมีไพ่ของ การที่เป็นเหมือนการตื่นรู้ ในบางสิ่งบางอย่างการก้าวไปข้างหน้าของเราการที่เราจะไม่หันมองย้อนกลับไปในอดีตแล้วนะครับมีไพ่แห่งการที่นอดิตการเปลี่ยนแปลงที่ ต้องเริ่มต้นด้วยตัวของตัวเองความมุ่งมั่นความอดทนและความตั้งใจที่เอาชนะนะครับมีไพ่พลังงานของ10ขอไพ่พลังงาน10ใบนะครับในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะเขาคิดถึงนะคิดถึงคนที่เคยห่วงใยเขาคิดถึงคนที่เคยดูแลเขาคิดถึงคนที่เคย support เขาคิดถึงคนที่เคยปกป้องเขาก็ได้ในกับสิ่งที่ปัญหาที่เข้ามาหาเขามีคุณคอยช่วยเหลือเขาอยู่มีคนที่เคย ดูแลเขาและ ทำทุกๆอย่างเพื่อเขานะแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความผิดหวังของคุณก็ได้กับการกระทำของคนคนหนึ่งที่ทำให้ความรักของเราต้องจบกันออกมาก็ได้นะในความรู้สึกนะมีคนที่ยังลังเลในความรู้สึกยังรักพี่เสียดายน้องหรือมีพลังงานของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะมีพลังงานการที่เราอาจที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าในวันเวลาที่เป็นของเราในวันเวลาต่างๆที่เราจะอยู่ในปัจจุบันในตัวตนของเรานะมันอาจที่จะมีพลังงานความคิดถึงบ้างกับสิ่งต่างๆที่ คุณเคยทำเพื่อใครอ่ะคุณดูแลใครอ่ะคุณเอาใจใส่ใครอ่ะคุณอยากที่จะ ได้รับสิ่งที่ เท่าเทียมและซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะครับขอดูพลังงานของอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกก่อนนะ เป็นไพ่พลังงานของ4ถ้วยเบื่อเบื่อกับสิ่งที่ไม่ได้ดังหวังเบื่อกับสิ่งที่ไม่ได้ดังที่เรา ให้กับคนคนหนึ่งมาก็ได้นะมีไพ่พลังงานของ7เหรียญการรอคอยของคุณการเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่างกับความรู้สึกตอนนี้อาจที่จะมีพลังงานเราอาจที่จะเป็นฝ่ายที่รอเขาอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะในความรู้สึกตอนนี้นะครับมีไพ่พลังงานของ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะเป็นพลังงานของการที่เราอาจจะดูแลและเอาใจใส่กับอดีตที่ผ่านมาทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่นะครับมีไพ่พลังงานของ The World เป็นพลังงานของไพ่เมเจอร์ใบสุดท้ายมีการที่กับอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆและในความคิดใหม่ๆของคุณในสิ่งต่างๆของคุณในการปลดปล่อยกับความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมานะครับมีไพ่พลังงานของ Nine of ครับเป็นไพ่แห่งกัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคนกับจากอดีตที่ผ่านมานะ The Magician เป็นพลังงานแห่งความรู้ความมีเซนส์ความมีลางสังหรณ์ ความคิดที่ริเริ่มใหม่ๆให้กับตัวของตัวเอง เป็นคนที่รอบรู้ เป็นคนที่หาโอกาสให้กับตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ หรือการที่เรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของคุณก็ได้นะ เป็นพลังงานการวางแบบแผนและเป้าหมายในอนาคตข้างหน้าของเรานะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขากับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะครับ หรือมีพลังงานของไพ่ The Hierophant การถือศีลการที่เราอาจที่จะมีพลังงานคำการถือศีลในตัวของคุณเองนะ อาจที่จะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะครับ หรือฟังธรรมก็ได้นะ เป็นพลังงานของไพ่ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เป็นพลังงานแห่งการกลับมามีสติ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรามีสติแล้วอะเราจะสามารถผ่านกับอุปสรรคเรื่องราวร้ายๆไปได้นะครับ มีพลังงานของ The Moon ความคิดถึงความเศร้าความเสียใจนะ เป็นไพ่แห่งการเดินจากลาออกมากับความรู้สึกต่างๆ ที่ไม่ได้เติมเต็มในความรู้สึก เป็นฝ่ายเราที่ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว เอาใจใส่อยู่ฝ่ายเดียว ดูแลอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะครับ The Devil เป็นพลังงานความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง มีคนที่หลงไปกับความลุ่มหลง ในความรู้สึกที่เป็น Devil ในตัวตนของเขาก็ได้นะ มีไพ่พลังงานความเจ้าชู้ กับพลังงานแห่งความเย้ายวน พลังงานแห่งการที่เหมือนมีคนที่ เอาความรักความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันไม่ได้ชัดเจนในความรู้สึกเหมือนเขาเป็นฝ่ายที่มีทางเลือกเยอะทางเลือกมากในตัวของเขาก็ได้ มีคนที่อาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักพอก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เป็นคนที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ นะอาจที่จะเป็นพลังงานการเส้นทางเดินแห่งชัยชนะ โอกาสต่างๆของคุณมันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความรู้สึกที่เคยทุกข์เคยเศร้าเคยเสียใจ มันจะเป็นการที่เราค่อยๆปรับเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกของเราในความรู้สึกของเราเนี่ยกับสิ่งที่ผ่านมามีไพ่แห่งความคิดถึงในความรู้สึกต่างๆในตัวของเราอยู่ แต่เราจะเดินไปข้างหน้าของเราด้วยใจที่เข้มแข็งด้วยใจที่มุ่งมั่นด้วยความเป็นอิสระและความสุขของตัวของเราเองก็ได้นะที่จะเป็นพลังงานการที่มีคนที่เคยทำไว้กับอดีตที่ผ่านมานะมีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำแล้วก็ได้กับการกระทำของเขาตอนที่เขาอาจที่จะเป็นพลังงานของเดวิลมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาตื่นรู้บางสิ่งบางอย่าง การตื่นรู้การกลับมามีสติ ไม่มีใครที่ดูแลเขาได้ดีเท่าคุณ ไม่มีใครที่ห่วงใยเขาดีเท่าคุณ ไม่มีใครที่เติมเต็มเขาได้ดีเท่าคุณแล้วก็ได้ การที่เราเคยสร้างรากฐานด้วยกัน เราเคยลงหลักปักฐาน เราเคยสร้างอนาคตให้แก่กันและกันในวันเวลาที่ คุณเดินจากเขาออกไป ในวันเวลาที่เราเข้มแข็งในความรู้สึกโอกาสต่างๆ โอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้าเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไป มือหนึ่งก็พร้อมที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้ หรือกับอดีตที่ผ่านมาเราเป็นคนที่อาจที่จะมีอีโก้ใส่กันต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างที่มีอารมณ์ร้อนใส่กันก็ได้นะ หรือมีพลังงานความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลก ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าหรือการที่เรารับรู้ความเป็นจริงและความเป็นไปกับอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ได้การทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีไพ่ของ The Fool เราสามารถเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของเราเองได้เสมอ ความสุขการโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง คุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวของตัวเองนะครับ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะฮะเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น หรือมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกัน คนที่มีความอบอุ่น คนที่มีการเริ่มต้นที่ดีและเรียนรู้ซึ่งกันและกันในอนาคตข้างหน้าจะมีพลังงานของคิงเหรียญ ควีนเหรียญนะครับ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคู่อธิษฐาน คู่คนที่ มีศีลที่เสมอกัน คู่คนที่มีความเท่าเทียมและความยุติธรรม ซึ่งกันและกันพร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกันนะครับ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะขอดูพลังงานของไพ่ ปัจจุบันนะครับ ในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขารู้สึกยังไง เขาคิดอะไรอยู่นะเขาคิดอะไรอยู่นะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ของเขาหน่อยนะ เป็นไพ่พลังงานของ9เหรียญคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยหยิบยื่นให้กับเขาคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยห่วงใยคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขานะครับเป็นพลังงานของ9เหรียญการเห็นคุณเห็นค่าหรือเขาอาจที่กลับมามองตอนนี้คุณดูดีขึ้นคุณดูเด่นขึ้นคุณดูมีออร่าขึ้นก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ King of Wands ราชาถือไม้เท้าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้วคุณทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่หรือเขาอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆของเขาอยู่ก็ได้นะครับในวันหนึ่งเวลาที่เขาอาจที่จะเป็นพลังงานของ ในวันนี้มีพลังงานของ The Fool เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้วางเป้าหมายให้กับชีวิตในวันเวลาที่ขาดคุณไปเขาอาจที่จะเคว้งคว้างในความรู้สึกของเขาก็ได้ไม่มีเป้าหมายแห่งเส้นทางเดินของเขานะครับเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นมีไพ่ของสามดาบความผิดหวังความเสียใจการทิ่มแทงในความรู้สึกของเขาอยู่ก็ได้ในลึกๆแล้วอะเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่รู้สึกถึงการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณที่เขาดึงความรักความสัมพันธ์ของเราเป็นมือที่3หรือบาดแผลในหัวใจเขาเนี่ยเขาอาจที่จะเจอคนที่ไม่ได้แคร์เขาในความรู้สึกไม่ได้สนใจไม่ได้ take care ไม่ได้เอาใจใส่กับเขาก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ1ดาบความจริงความชัดเจนหรือมีพลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งการกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกซึ่งกันและกันมีไพ่พลังงานของ Devil ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่แห่งความหลอกลวงในความรู้สึกอยู่ก็ได้มี Devil The Fool เป็นพลังงานแห่งการที่ เขาอาจที่จะมีไพ่แห่งคนที่ ไม่ได้คิดอะไรนะในช่วงนี้เขาอาจที่จะเป็นพลังงานแห่งการที่ลุ่มหลงในความรู้สึกต่างๆของเขาในวันเวลาที่เขากลับมาชัดเจนในวันเวลาที่เขาตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างในวันเวลาที่เขาเห็นความเป็นจริงในความรู้สึกต่างๆของเขาแล้วว่าเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่คิดถึงคุณในวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่ในวันเวลาที่เราต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วเข้าใจต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วเห็นคุณเห็นค่าในกันและกันอยากติดต่อกลับเข้ามาพูดกลับเข้ามาคุยในความรู้สึกซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีไพ่ของ7ดาบเดวิลนะที่จะเป็นพลังงานของเขาอาจจะไปตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่หลอกลวงอยู่นะ Strength The World ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมาไปเรียนรู้โลกใหม่ไปเรียนรู้คนใหม่ในความรู้สึกตอนเนี้ย เป็นความทุกข์ของเขาซะมากกว่าแล้วก็ได้นะในความรู้สึกตอนเนี้ยเป็นพลังงานของความเจ็บปวดกับความรู้สึกเศร้านะ เศร้าที่ทำให้ความรักของเราต้องจบกันออกมา อยากกลับเข้ามาอยากวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็กลัวคุณไม่ให้อภัยเขาหรือเปล่าเพราะมีพลังงาน King of Swords นะครับเป็นพลังงานของ King ถือเหรียญมีไพ่แห่งการเริ่มต้นการเดินหน้าเข้ามาทักทายคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานความรักที่อยู่กันต่างระยะทาง ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะเป็นพลังงานของไนท์เนี่ยเราอาจที่จะอยู่ห่างกันทำให้ความรู้สึกของเขาที่อยู่ห่างกันทำให้ วันนั้นเขาทำผิดพลาดกับความรู้สึกที่ มันเป็นเดวิลในความรู้สึกของเขาก็ได้นะในวันเวลาที่ไม่ได้สนใจในวันเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากกลับเข้ามาติดต่อห่วงใยซึ่งกันและกันคุณเคยเป็นคู่กันเป็นเหมือน queen กับ king คนที่ support กันและกันคนที่ห่วงใยกันและกันคนที่เคยเติมเต็มซึ่งกันและกันคนที่เดินก้าวไปด้วยกันเป้าหมายแห่งอนาคตไปด้วยกันนะ เข้ามาเป็นฝ่ายที่ คิดเยอะคิดมากในช่วงนี้ของเขาอยู่นะคิดเสียดายคนที่ ห่วงใยเสียดายสิ่งที่ดีที่สุด ที่พลาดโอกาสสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาไขว่คว้า ทำมันหลุดมือไปนะในความรู้สึกตอนเนี้ยเขาอาจที่เป็นฝ่ายที่กลับเข้ามาติดต่อขอโทษขอร้องขออ้อนวอนให้คุณกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กลับเข้ามาคืนดีวนกลับเข้ามาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะ ขอดูพลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นไพ่ของ The Moon นะ ในตำแหน่งอนาคตนะครับ ที่จะเป็นฝ่ายเขาซะมากกว่าและ ที่เป็นฝ่ายที่คิดถึง โหยหาความรู้สึกดีๆที่เคยเป็นครอบเป็นครัว คิดถึงสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาอยู่ในความรู้สึกของเขาในความคิดของเขา นะเป็นวันเวลาดีๆที่คุณเคยห่วงใยวันเวลาดีๆที่เราเคยเอาใจใส่ที่คุณเคยห่วงใยคุณเป็นพลังงานของ Queen of Cup เนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลือเป็นคนที่มีความรู้สึกที่เอาใจใส่คนที่คุณรักนะครับเป็นไพ่ของ The World เป็นไพ่ของ Major ใบสุดท้ายการเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเองก็ได้นะครับมีพลังงานการอยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นเรียนรู้และเริ่มต้นกันใหม่การเดินหน้าของเขา Six of Cup การคิดถึง วันเวลาต่างๆที่มันคงย้อนกลับไปไม่ได้แต่วันเนี้ย เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่มองมา ในความรู้สึกของคุณนะครับในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไม่ได้ยุติธรรมกับคุณไม่ได้ชัดเจน กันละกันทำผิดสัญญานี่แต่มีพลังงานของจัตติกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึก Hermit การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือความโดดเดี่ยวความอ้างว้าง ในความรู้สึกของเขาก็ได้นะมีพลังงาน Queen of Swords นะราชินีถือดาบราชินีแห่งสายลมนะครับเป็นพลังงานแห่งการที่ เราเข้มแข็งและเรานิ่งอยู่ในบัลลังก์เราดูว่าคนคนหนึ่งจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เราอีกในแบบไหนนะครับในรูปแบบไหนนะเป็นพลังงานของ4ไม้เท้าความที่เป็นครอบเป็นครัวการที่การกลับมาปรับความเข้าใจกันและกันนะครับเป็นไพ่ของเดวิลเป็นพลังงานความลุ่มหลงการพันธนาการหรือยังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกมีลูกด้วยกันแล้ว มีทรัพย์สินด้วยกันยังตัดกับพลังงานกันและกันไม่ขาดก็ได้นะการกลับมาขอโอกาสการง้อขอการเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งกาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนกาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจทุกสิ่งทุกอย่างความเข้มแข็งและความชัดเจนในตัวของคุณนะครับการเดินหน้าไปข้างหน้าถ้ากลับเข้ามาคราวนี้คุณจะดูถึงความที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน ความเอาใจใส่และความเติมเต็มการพูดการคุยการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะมีไพ่พลังงานของการที่ Page of Cup การขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ กับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานการลังเลการตัดสินใจของคุณอยู่ก็ได้นะกลัวที่จะเสียใจอีกกลัวที่จะผิดหวังอีกกลัวที่จะไม่ได้ชัดเจนในความรู้สึกอีกก็ได้นะถ้ามีไพ่พลังงานของการเคลียร์คุณจะตัดสินใจไปในทิศทางที่ชัดเจนกับความรู้สึก ในตัวของคุณเองนะครับ Queen of Swords 1 ดาบ 2 ดาบนะมีไพ่พลังงานโอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ตัวของคุณ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะมีไพ่พลังงานแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือการที่เขากลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งการกลับเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ในความรู้สึกคุณจะเป็นฝ่ายที่จะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสมันอยู่ที่คุณนะ ในตอนเนี้ย เป็นโอกาสแห่งการเริ่มต้นของคุณก็ได้หรือมีพลังงานของแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เป็นพลังงานของพรหมลิขิตก็ได้นะพรหมลิขิต บุพเพนำพาคู่อุปถัมภ์คู่คนที่คอยดูแลคู่คนที่คอยพร้อมที่จะปกป้องพร้อมที่จะเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับของชาวธาตุ น้ำ กรกฎมีนพิจิกนะขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำนะครับ ขอไพ่พลังงานสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เป็นไพ่พลังงานของจัตติกความยุติธรรมความเท่าเทียมกฎแห่งความยุติธรรมเป็นไพ่พลังงานของคำสัญญา ดวงดาวนะครับดวงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของตัวเองการเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเองเป็นไพ่ของชาวกุมลัคนากุมเป็นพลังงานความโดดเด่นในตัวของตัวเองแสงดาวแห่งความออร่าแห่งความสุขออร่าแห่งความสมหวังออร่าแห่งความมีเสน่ห์และโดดเด่นในตัวของตัวเองการเริ่มต้นใหม่ The Emperor นะครับเป็นชาวเมษธาตุไฟนะโอกาสแห่งการเริ่มต้นจัต ติกหนึ่งดาบเป็นไพ่พลังงานการที่จะมีคนที่เข้ามาพูดคุยสัญญาบางสิ่งบางอย่างกับเรานะครับมีไพ่พลังงานการเริ่มต้นโอกาสแห่งความเติมเต็มโอกาสแห่งความเป็นครอบเป็นครัวเป็นไพ่ของ The Fool 9เหรียญนะ มี Queen of Cup King ถ้วยนะครับเป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่เข้ามาเอาใจใส่ และคอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกันนะมีไพ่พลังงาน3ดาบนะครับความรู้สึกที่ยังผิดหวังอยู่กับความรู้สึกมีการเลิกลาการหย่าร้างการที่ ยังมีความรู้สึกที่ มัน พังไปแล้วกับความรู้สึกนะ การจบกันออกมาการเดินหน้าสู่เส้นทางของเราการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของเราเองใหม่ก็ได้นะครับมีคนที่ไม่ได้แคร์ในความรู้สึกไม่ได้แคร์ซึ่งกันและกันคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรารอคนที่ จะเข้ามาห่วงใยและเป็นความชัดเจนซึ่งกันและกันโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันและกันนะครับ เป็นไพ่พลังงานของความชัดเจนในความรู้สึกนะ ในหัวใจ ในสิ่งที่เข้ามานะที่จะเป็นโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณแล้วก็ได้ในอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับมีไพ่พลังงานของบุพพรหมลิขิต บุพเพนำพาคู่บุญคู่สร้างคู่คนที่คุณเคยคู่อุปถัมภ์คู่ค้ำจุน มาเติมเต็มในหัวใจ เรียนรู้และพัฒนา แล้วก้าวเดินไปด้วยกันนะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ID ไลน์หมอโต๊ดก็ทิ้งไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วนะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านด้วยนะครับ